ไปเป็นยะลิลูก
ใช่ครับเอาปืนจ่อไว้
เดี๋ยวโอ้โห พอตาปืนโตก็มา เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย นี่จะทำอะไร มีเงินมีทองที่ไหนกระท่อมเล็กๆอย่างนี้บอกคุณฉันไหว้ฉันไม่มีเงินมีทอง
ไม่ได้ต้องการเงินทอง
มาปล้นแต่งตัวก็ดีจะมาปล้นอะไร
แต่นี่คือการกวาดต้อนเชย
กวาดต้อนยังไง
แผ่นดินของหนูแพ้สงคราม
อ๋อท่านเป็นไม้กวาด
โอ้โห นี่มันจะเกินหน้าเกินตาไป
ขนาดยังไม่ได้ร้องนะเนี่ย
ครับ
มันมายาวยุดเป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
คุณสจเอนะครับเจน้อยด้วย
รางวัลดีพ่อตังโชคตายไปไม่ต้องห่วงนะ
มึงจะอยู่ถึงกูหรือเปล่า
โอ้ โห
เอาตังค์มายัดเขาไว้
โอ้โห อะไรนะ
เอาตังค์มาเหน็บไว้เขาไว้ แล้วบอกเวลาเล่นเดี๋ยวจะสู้ไอ้แกะไม่ได้
เราเป็นตลกทำไมไปแข่งกับพระเอกเขา
ไม่ได้แข่งเขาให้เพราะสงสารไม่สบายวันนี้ไม่สบาย
แล้วมาใหม่
อ้าวก็มาเอาตังค์ไงสั่น
อะไรนะ
ชื่อสงัด
ชื่อสงัดเหรอ แม้อยู่กันมาตั้งนานไม่รู้ว่าชื่อสงัด ดีมาก
สงัดขอให้สงบนะลูก
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลุงมาฝ่าต้นเฉลย
เนี่ยเรื่องอะไรกันเนี่ยเรื่องอะไรกัน
หนูตกต้องไปเฉลยแผ่นดินของหนูแพ้สงครามลุงจึงมีหน้าที่มาจับเฉลยที่มาเนี่ยหัวหนี เพราะว่าที่ต้อง
เดี๋ยวฉันไม่รู้เรื่องไอ้เรื่องฉันเลยเอาอย่างนี้นะ
เอาไง
แกจะเอายังไงก็ได้นะให้ร้องซะก่อนที่ลิเกนะให้เขาร้องก่อนว่ากล่าวเป็นตัวอะไร
ฮะ อ๋อ
มีชื่ออะไรนี่กูยังไม่ได้บอกชื่อเขาเลยว่ากูชื่ออะไรแล้วก็จะรู้หรือไงว่ากูเป็นอะไร
โอ้โห
เป็นตัวอะไรเป็นยังฮะ
ร้องได้เหรอ ร้องได้หรือไง
เอากูผัดหน้าลิเกไหนเทพ เอาไอ้ที่ผ่านมึงนึกว่ากูเสาไฟไง
ต้องร้องก่อน
ร้องก่อนลิเก
ใครยังไม่รู้เลยเห็นมันตลกก็นึกว่าร้องไม่ได้
ลิเกมันก็ต้องร้องทั้งนั้นแหละ
ไม่เชื่อ
ถ้าจะ
ถ้าหากร้องได้ ร้องจำรูนให้ฟังหน่อยสิ
อะไร
ร้องจำรูนให้ฟังหน่อย
อยากฟัง
อยากฟัง
จำรูนเนี่ยมันอยู่ในหัวใจสมัยก่อนเนาะถึงแก่กันมาเราก็ฟังอยู่ใครไม่ฟังจำรูนเนี่ยไม่ได้เลย
ถ้าร้องไม่ได้เดี๋ยวหน้าดู
แม่โม ไม่รับ ลูกหมู แม่หมา ไม่รับ ลูกหมา
โอ้แล้วทำไมต้องทำปากอย่างนี้
มึงก็เวลาไปมันเล่นมึงก็ไปดูมันที่มันเคี้ยวเหี้ยอะไรมึงร้อง
เอาละลุงเชื่อแล้วว่าหนูร้องได้เอาเดี๋ยวหนูร้องก่อนใช่ไหม
จะมาทำอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันที่หลังเอางี้นะร้องสักคำสองคำลงแล้วพูดสักคำสอง
ลงแล้วพูด
พูดสักสองสามคำแล้วออกมาเลยมาคุยกันเลยมีเรื่องอะไรก็
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาไง
เดี๋ยวลุงจะอยู่ข้างลืมนี่
โอ้เรียกหลืบ เขาเรียกฉากตั้งไอ้เกเก่า เรียกหลืบ ดีนะจะหายเข้าหลืบไปก็แล้วกัน
อยู่ข้างฉากนั่งเลยนะ
อยู่ข้างฉากตั้ง
พอหนูพูดเสร็จหนูก็พยักหน้าเลย เดี๋ยวลุงจะมา
โอเค
แน่นอนนะ อ้าว เพราะฉะนั้น เฮียสงัด ไป
อยู่กับพรเทพร้องจำรูนไหนเหี้ย
เรียกพ่อเฮีย
ก็ไอ้ที่หายร้องไม่ได้จะมาว่าเขา มันร้องเฮียอะไรได้มั่งต้องไปเป็นลิเก ไปเอาอะไรมันก็แหกดากนั่น